นะคะ แล้วก็จะมาดูแม่ออกค่ะนำทีมโดยแม่กาค่ะตะกร้าเพื่อเอาไว้ทำสอยดาววันที่สี่ที่ห้าเมษาที่จะถึงนี้นะคะ
สอยดาวใส่บุญกฐิน
ค่ะ เป็นคนที่มีจิตมีบุญแม่เขาเรียกว่าจิตใจดีเนาะเอาเวลาว่าง เวลาว่างก็ไม่ค่อยมีค่ะ แต่ว่าแบ่ง
ได้ว่างเอิ้นเพิ่นมาสานซอยนะ
แบ่งแบ่งเวลามาช่วยงานวัดนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ อันนี้คุณแม่ชุ่มชื้นนะไม่ชุ่มไม่ชุ่มค่ะ ชุ่มชื้นแต่ก่อนแม่เป็นชื่อมานานสายเสมอที่สายสมร <laughs> แม่ชุ่มค่ะแม่ชุ่มแม่กานะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นแม่
แม่งามรัก งาม
แม่ตือนะคะ นี่จะเป็นอุปถากอุปถัมภ์วัดเลยนะคะ ตัวเต็ง สมัยก่อนก็จะมีแม่ออกมากันเยอะนะคะ ไม่ว่าวัดไหนเนาะแม่เนาะ ทุกวันนี้เด็กยุคใหม่ก็คือว่าไม่ค่อยจะเข้าวัดกันแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะชักจูงนะคะคนที่ดูแชร์ดูไลค์นะคะ ใครว่างก็ช่วยกันเข้าวัดนะคะ เวลาไปบิณฑบาตแม่แซวว่า เน้นยังเออเพื่อนบิณฑบาต คนที่ยางพาพอบยกมือไหวไหมแม่ นักเรียนน่ะ
ซุมื้อนี่มันมือแข็งเด็กน้อยมันมือแข็งซุมื้อนี่
ค่ะ
แต่แม่มันยังมือ
ถ้าใครแบบว่ามีข้อแนะนำนะคะ อยากจะให้เด็กยุคใหม่หันเข้ามาเข้ามาที่วัดทำบุญ ตามประเพณี แม่บ่แม่ เราจะทำยังไงให้เด็กยุคใหม่หันเข้ามา วัดแล้วก็ แม่สวัสดีด้วย
ต้องทำบุญ
อ่าค่ะ
รู้จัก การทำบุญการเข้าวัด
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้คนเชื่อนะคะว่าบาปบุญ มีมีจริงนะแม่เนาะ แม่กานะคะ
เสียข่อยก็ไปขอเอากระตาพุ่นอุ้ย
นานนานนาน
ตาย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 
ผู้ได้ว่างมาเลยค่ะมาสานกระตาซอยกันเอาบุญ
นะ
ข่อยลืมเอิ้นลูกน้องข่อยลูกน้องข่อยว่างบ่บุ
ค่ะ
เพราะว่ามื้ออื่นสิไปทอด้เทียน
วันนี เพิ่งเริ่มทำวันแรกนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีเป็นพลาสติกเขาเรียกอะไรคะแม่แบบนี้
เทียนมัน
เส้นหมันนะคะ หมันคนใต้แปลว่าใช่แล้วนะคะ <laughs> เส้นหมัน ค่ะ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ
แม่แดงมันหนีตัวเราคือบอกมาล่ะ
ก็จะมีลายน่ารักมากค่ะ เส้นหมัน
สมัครเล่นนะคะไม่ใช่มืออาชีพ
แม่เดี๋ยวหนูจะแชร์ให้แม่นะ แล้วแม่ก็ดูได้นะคะ โทรศัพท์เอามาบอ
ฮะ
เอาโทรศัพท์มาบอบอหนูสิแชร์
เออกับมันเข้าได้กับเขา
จ้า
แม่แท้ต่อ
จ้าโทรศัพท์แม่หนูยังบ่มีเลยเดี๋ยว
ฮะ
หนูยังไม่ทันได้มีของแม่เลยค่ะ
เอาก็ยังเขียนให้ล่ะดิบุ
อืมตี เดี๋ยวด้วยค่ะ
แปดแปดสามมันนี่ คนที่บ่ฮู้จักเบอร์เจ้า เขาก็บ่มีแท้เด้
อืม จ้า
อันเขาแท้ออก
อันนี้ก็จะเป็นตัวเต็งตัวหลักเลยนะคะ แม่ถ้าทำเสร็จแล้วนี่เขาทำใบกี่บาทคะ
นี่เหรอ
จ้า
อันนี้ใบละห้าสิบบาท
ใบละห้าสิบบาทนะคะ ของพวกนี้จะทนนะคะ ใช้งานได้นาน
จ้ะ นี่ใบละห้าสิบบาท นี่
อืมค่ะนี่แบบอย่างนะคะห้าสิบบาท
ใบ ละห้าสิบบาท
น่ารัก
ถ้าโตกว่านี้ก็ร้อย
ค่ะ แม่ทำเป็นมาจากไหนคะเนี่ยผู้โดยสาร
ก็มีครูสอนอยู่จ้า
อืม
ครูบ้าน
เหมือนสินค้าพวกค่ะค่ะเหมือนสินค้าโอท็อปแล้วเนาะเราทำไว้เยอะ
ทอน อาจารย์เพื่อนก็อยู่บ้านทอนพุ่นล่ะ
ค่ะ
อาจารย์ย่ายเขียวผู้หน่อยๆนึงที่แรกทางสร้างหนึ่งสร้าง
สวัสดีนะคะมีคนเข้ามาหนึ่งคนแล้วค่ะ
หนึ่งสอง
คนแรก แล้วก็ทำวันแรกค่ะ ทุกอย่างต้องทำด้วยใจรักถึงจะออกมาดี ถ้าหงุดหงิดแล้วก็ <laughs> ตะกร้าจะเบี้ยว แม่ตื้อ
สีตาได้ไม่ตื้อนะ
จ้า
แต่น้ำตาแตกเลยสิมาเห็นได้จัง
อ่ะ อืม เห็นไหมคะ ขนาดว่าตาไม่ดียังอยากจะคือยังยังอยากยังอยากจะมาช่วยนะคะ อยากจะมาทำทุกวัน
เรามาทำทุกปีเนาะมาทำทุกปีนี่นี่
อนุโมทนาค่ะ อืม
เป็นสิบเป็นสักสิบปีแล้วมา
จะสิบปีแล้วค่ะ
ห้าหกสิบปีแล้วมาทำ
เนี่ยค่ะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ อยากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ดูไว้ค่ะ บางครั้งถึงเราจะเป็นเด็กแต่เราก็มาร่วมกิจกรรมได้ทุกอย่างเลยนะคะ ในวัดวัดอ่าก็เป็นเป็นแหล่งของทุกคน <laughs> ที่เราจะเข้ามาทำความดีนะคะ วงเล็บทำความดีค่ะ
อันแค่นี้ก็จะมาเที่ยวเมืองแต่กะตา
ทางวัดเราก็ตอนนี้หลวง
เรียบใช่บ่
หลวงพ่อได้ให้ช่างนะคะ มาทำเดินสายไฟเดินท่อ
เอาไปนั่น
แล้วก็ทำฝ้า
มันกูกับไม่เฮ็ดได้อยู่บ่
บ่ได้
มันกูไว้ได้แม่เอ้ย
ต้องคีบเด้อ ตัวลงบอก
อันนี้คือเฮ็ดได้
โอเคนะคะ
เอ้า
แล้วค่อยมาดูกันต่อไปนะคะขออนุญาตไปทำงานก่อนค่ะ
คีบเบิดเด้
บ่คือสิสลับสีมันมันสลับบ่ได้มัน